มีนะครับเจ้าของบ้านหลังนี้เขาผ่อนไปจ่ายเงินก้อนไปหมื่นกว่าบาทแต่สุดท้ายทำไมมันหักเงินต้นแค่ห้าบาทห้าสิบ
ค่ะ ฮะเดี๋ยว
โอ้ยเขาแปลกใจมากโอ้โหดู
เฮ้ยอันเนี้ยอุ้ยแต่ว่าคือถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบสังเกตนะก็จะเห็นความผิดปกติเนอะมันมันจะมันตัวเลขเดียวฮะบะ
ใช่ เนี่ยแหละทำไมมันหักเงินต้นแค่ห้าบาทห้าสิบที่เหลือเนี่ยเป็นดอกเบี้ยหมดเลยเขาบอกว่าแล้วเมื่อไหร่จะผ่อนหมดเนี่ย
นั่นน่ะส
เนี่ยคิรับคุณผู้ชมครับสาวเจ้าของบ้านหลังนี้ครับโพสต์ภาพสลิปโอนเงินครับจ่ายค่าบ้านไปเขาจ่ายไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทใช่ไหมดูสิ ไปหักเงินต้นแค่ห้าบาทห้าสิบที่เหลือเป็นดอกเบี้ยหมดเลยครับแล้วยอดคงเหลือของเขาเนี่ยก็ประมาณสองล้านบาทเศษๆนะคุณผู้ชมครับเจ้าตัวบอกว่า แล้วชาติไหนจะผ่อนหมดเนี่ย
อืม
ผ่อนแบบนี้เมื่อไหร่จะผ่อนหมดดูสิหมื่นกว่าบาทมันไปหักเงินต้นแค่ห้าบาทห้าสิบหนักเลยฮะคุณผู้ชมครับแล้วเขาก็บอกว่าฝากไปถึงคนที่กู้ซื้อบ้านนะสองปีแรกเนี่ยปล่อยชิลได้นะเพราะว่าดอกเบี้ยบางทีมันคงที่ใช่ไหมพอเริ่มปีที่สามแล้วบางแบงค์เนี่ยเขาจะปล่อยลอยตัวหรือถ้าหากว่าพ้นปีที่สามไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหคราวนี้ยุ่งแล้วฮะเพราะว่าดอกเบี้ยมันจะสูงมากเขาแนะนำบอกว่าอาจจะต้องไปรีไฟแนนซ์กับแบงก์อื่นหรือว่าอยู่แบงก์เดิมแต่ต้องไปขอ retention อ่ะฟังดีๆนะศัพท์เนี้ยฮะรีไฟแนนซ์กับ
อืม
retention ลักษณะคือเหมือนกันเพียงแต่ว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยก็คือย้ายแบงก์แต่ถ้าสมมติว่าอยู่แบงก์เดิมก็คือเรียกว่า
ค่ะ
retention นะต้องไปขอแบงก์แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเจ้าของโพสต์บอกว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์นะเป็นเรื่องจริงจ่ายตรงวันด้วยระบบมันตัดอัตโนมัติโทรไปถามแบงก์มาแล้วครับปรากฏว่า แบงก์ก็บอกว่าก็ไปไปตามที่ คุณสัญญากับทางแบงก์ไว้ไม่ใช่หรอว่าดอกเบี้ยมันต้องเท่านี้ครับ เขาก็บอกว่าเขาก็ก้มหน้ายอมรับความเป็นจริงเลยครับบอกว่าก็ไม่รู้จะทำไงรู้แต่ว่าเดี๋ยวพ้นปีที่สามไปเนี่ย ไปรีไฟแนนซ์หรือว่าไป retention แน่นอนครับเนี่ยนะฮะคือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขามีสัญญาณมาแล้วเพราะว่างวดก่อนงวดเนี้ย มันหักเงินต้นแค่เจ็ดร้อยอ่ะตอนนั้นยังไม่ได้เอะใจก็เออก็ถือว่าอ่ะเจ็ดร้อยก็ยังดีทำไปทำมาไอ้งวดเนี้ยสงสัยเป็นพิเศษเลย
อืม ค่ะ
หักไปห้าบาทห้าสิบไง
อืม
แล้วเจ้าตัวยังขำด้วยนะแอบขำแบบ
ค่ะ
นี่แล้วทำไมมันหักแค่ห้าบาทห้าสิบไอ้ห้าบาทห้าสิบเนี่ยมัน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 มีที่มาที่ไปจากตรงไหน
กี่ชาติแล้วจะหมด
<laughs> เนี่ย
เป็นเราเราก็กลุ้มใจเนาะคุณปิ๊กแบบ
คุณผู้ชมแล้วมันไม่ใช่แค่คนเดียวนี่พอไปโพสต์เนี่ยมันก็จะมีแบบคนที่เจอเหมือนกันเนี่ยมาโพสต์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 เต็มไปหมดเลยทีเดียวครับคนนี้ครับก็บอกว่าเขาผ่อนบ้านไป
อ่า ค่ะ
หกพันห้าร้อย
อืม
มันไปหักเงินต้นแค่เจ็ดสิบหกบาทเศษๆเท่านั้นเองนี่เป็นดอกเบี้ยต้อง หกพัน กว่าบาทครับ สำหรับคนนี้ครับที่เขามาโพสต์บอกว่าเขาก็เจอเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าฝากไว้ให้คิดคิดซื้อบ้านคำนวณดีๆกันเด้อมีใครแรงกว่านี้อีกไหมจะกดผ่อนบ้านทีนึงชีวิตกูสิ้นหวังมากเลยอืม
<laughs> เข้าใจเขาเลยเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเราเราก็แบบโอ๊ยตายแล้ว
ยังไม่หมดพี่ก้อยคุณผู้ชมปรากฏว่ามีคนหนึ่งบอกว่า
ยังไงอ่ะ เออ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 
ฉันก็โดนเหมือนกัน
เออ
ดูสิ ฉันผ่อนบ้านไป แปดพันหนึ่งร้อย บาท แล้วเงินต้นทำไมมันไม่หักสักบาทหนึ่งเลยอะที่เหลือ
เอาแล้ว
โอ้ยดูสิ
อื
ดู
ม
<laughs> โอ้ยเจอแบบนี้มันจุกนะคือถ้าเกิดว่าเฮ้ยเจอแต่ดอกเบี้ยนะไม่หักเงินต้นเลยอะ
ค่ะ เออ โอ้ยตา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 ย
อ่ะ แม่ก็จะไปว่าแบงก์ก็ไม่ได้นะพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าเราทำสัญญากับเขาเอาไว้ไงทางที่ดีเราต้องพยายามต้องค่อยๆดูแบบละเอียดอะว่าเฮ้ยเราผ่อนไปกี่ปีแล้วแล้วหลังจากนี้ดอกเบี้ยมันเป็นยังไงคือต้องใส่ใจนิดนึงไม่งั้นเนี่ยเงินในกระเป๋าคุณเกลี้ยงแน่นอน
นี่ ลูก เออ ต้องไปดูอ่ะ เออ